แล้วแล้วแล้วก็แค่แบบภาษาเล่นๆภาษาอังกฤษเราพูดไม่รู้ ก็ต้องแบบโอ๊ยล้อเล่นอย่างเงี้ยยังไงอ่ะจะพูดอังกฤษยังไงเลย คือบางคำมันไม่มีไงด้วยความที่เรา
วิดีโอเมื่อกี้ไหมคะ ไอ้เมื่อกี้คือของสายการบินแอร์เอเชียมีคำถามค่ะ ช่วยตอบนิดนึงนะคะว่าบริษัทแอร์เอเชียเนี่ยสายการบินเนี่ยเขาเอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานในการคัดเลือกพนักงานบ้างเหรอคะ เลือกพนักงานมาเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยจะจะบอกว่ามันเป็นแบบอาชีพที่ใครๆเขาก็ใฝ่ฝันใครๆเขาก็อยากเข้ามาเป็นกัน แต่จะบอกว่าพนักงานในสายการบินนี้ ครั้งนี้นะคะเป็นสายการบินแรกครั้งแรกที่จ๋าเจอพนักงานโคตรห่วยแตก โคตรเหี้ย ที่สุดเลยนะคะ เป็นเฉพาะคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้แหละที่ยืนหันหลังเนี่ยจ๋าจะบอกว่าจ๋ารู้สึกแย่กับเขาตั้งแต่ตอนที่ขึ้นเครื่องมาแล้ว มีการสื่อสารกันไม่ถูกแบบแบบเออไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แบบเออ ไม่ตรงกันแบบจ๋าลืมของไว้ตรงหน้าเครื่องอะไรเงี้ยเพราะเขาบอกว่าเขาจะโหลดใต้เครื่องให้ไปมาอยู่ๆพนักงานคนนี้หยิบมานะคะ แล้วก็มากระแทกหน้าเพื่อนจ๋าแล้วบอกว่าอะไรนะปุ๊ก บอกว่าอะไรนะแบบของลืมของปะคะทำหน้าอย่างเงี้ยแล้วแบบกระแทกกระแทกใส่หน้าอย่างเงี้ย คือแบบมึงเอาอะไรมาเป็นแบบสมองของมึงมาคิดว่าพวกกูมาเป็นแบบลูกค้ามึงแทนที่มึงจะบริการพวกกูดีๆ คืออยู่ๆมาพูดอย่างนี้ใส่แบบกิริยามารยาทมันก็ไม่ใช่แล้ว คือกูจะบอกว่ากูก็เถื่อนแหละ กูก็เป็นอย่างนี้แหละ กูก็พูดจาอย่างกูไม่ได้แตกต่างจากมึงแต่มันแตกต่างตรงนี้ว่ากูเป็นลูกค้า แล้วคุณเนี่ยเป็นพนักงาน ช่วยดูแลลูกค้าให้มันดีกว่านี้ แสดงกิริยามารยาทให้มันดีกว่านี้นิดนึง เพราะคุณถูก มีการคัดเลือกมาเป็นพนักงานภายใต้สายการบินนี้แล้วนะคะ ภาพลักษณ์ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ เพราะฉะนั้นการกระทำของคุณออกมาอย่างนี้ภาพลักษณ์แม่งโคตรแย่นะคะ และที่สำคัญเมื่อกี้นะพีคมาก ตอนที่เราเดินออกมาเนาะ คือเครื่องลงเสร็จปุ๊บพวกเรากำลังจะเดินออกมา จะบอกว่าอีผู้หญิงคนนี้นะคะแบบพนักงานคนนี้นะคะแหกปากเสียงดังมากและที่สำคัญคือคุยเมาท์มอยเสียงดัง แล้วก็มีการกรีดกราดนะคะ แล้วก็พูดออกมาว่าอุ้ยอีสัตว์กูว่าแล้วอีเหี้ย เฮ้ยคือคืองงแป๊บหนึ่งคือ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 จ๋าก็ไม่ได้เป็นคนพูดเพราะแต่คุณทำงานอยู่อ่ะคุณคุณเป็นพนักงานอยู่คุณอยู่ภายใต้เนี้ย ภายใต้ภายใต้เอออยู่ในหน้าที่อยู่อ่ะแล้วคุณแสดงกริยามารยาทอย่างนี้มาแล้วคือ จะบอกว่าอะไรผู้โดยสารแม่งแบบทั้งลำอ่ะเห็นหมดเลยแล้วทุกคนหันมามองว่าแบบเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้มันแบบไม่มีความเกรงใจหรือกิริยามารยาทไม่รู้เลยเหรอว่าภายใต้การทำงานคุณจะต้องแบบแสดงกิริยามารยาทต่อหน้าคนอื่นเขายังไงไม่ยกมือไหว้คนอื่นแบบระหว่างเดินออกมาไม่พอนะคะแถมแหกปากเสียงดังกรีดกรารและที่สำคัญแม่งกระทืบเท้าแบบนะปุ๊กเนาะแม่งกระทืบเท้าแบบเสียงดังมากแล้วคืออยู่ใกล้ๆเราอ่ะอยู่ใกล้ๆเราแล้วเราแบบเฮ้ยอะไรแล้วคือจะบอกว่าตลอดทางนะคะการเดินไอการเดินทางเนี่ยตลอดที่อยู่บนเครื่องบินอ่ะแม่งเสียงดังตลอดเวลาเมาส์มอยและที่สำคัญด่าเจ้านายปะ กูไม่รู้หรอกกูไม่ได้อยากฟังหรอกว่ามึงเมาเรื่องอะไรแต่ที่สำคัญคือมึงเสียงดังมากแล้วพวกกูนอนกันไม่ได้ นะคะถ้ามาเป็นแบบเดินมาบอกว่าเออเสียงดังกับเราแบบเออเนี่ยลืมของมาค่ะนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วมึงอ่ะอีตัวรบกวนลูกค้าเลยอ่ะกูสาดนั่งมาแบบว่าเอออยากที่จะแบบ พักผ่อนสบายๆอยู่มึงเสียงดังกันขนาดนี้ใครจะไปนอนได้แล้วตอนออกมานะโอ้โห สุดยอดเลยกิริยาคุณนี่แม่งจำหน้าดิฉันได้ไหมคะเพราะดิฉันเอิญออกมาเนี่ยดิฉันเจอแอร์โฮสเตสด้านหน้าดิฉันบอกว่าพนักงานด้านหลังคุณเนี่ยทรามมากกิริยาทรามมาก ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะคะ จะบอกว่าภาพลักษณ์ของสายการบินแอร์เอเชียลดระดับลงมาเยอะมาก และจะบอกว่าทำไมเราถึงไม่ไปนั่งแบบหรูๆด้วยนั่นอย่ามาคิดแบบนี้ เพราะตราบใดก็ตามที่คุณทำสายการบินยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น low cost หรือว่าเป็นระดับไหนก็ตาม คุณก็ต้องบริการนะคะ ลูกค้าให้ดีที่สุดไม่งั้นนะภาพลักษณ์สายการบินคุณแย่แน่นอน จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเออเอาพนักงานคนคนนี้มาทำงานนะคะ อยากจะถามมากว่าเอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานในการคัดเลือกนะคะ คนมาทำงานเหรอคะโอ้ยอย่างนี้ไม่ไหว แล้วจะบอกเขาว่าแอร์โฮสเตสมันเป็นอาชีพที่ใครๆเขาก็อยากมาทำเป็นอาชีพที่ทุกคนเขาใฝ่ฝันเป็นนางฟ้านู่นนี่นั่น แต่คุณแม่งแสดงกิริยามารยาทอย่างนี้ จะบอกว่าอะไรเดีย ไปขายถั่วงอกตามตลาดเถอะนะเหมาะกับคุณมากกว่าหน้าก็สวยแต่กิริยาไม่ไหว แต่ไม่ต้องมาด่าจ๋านะจ๋าเป็นคนธรรมดาทั่วไปจ๋าก็พูดจาอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แต่อย่าลืมว่าดิฉันเป็นลูกค้า และคุณเนี่ย เป็นพนักงาน คุณดูแลลูกค้าแบบนี้พูดไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดมีสายการบินอื่น ให้เลือกมากกว่านี้เราก็ไม่นั่งแอร์เอเชียแน่นอน ขอบคุณค่ะ